เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าแข็งมากกำลังมองมันแล้วก็ทำใจแป๊บหนึ่งว่าจะกัดมุมไหนให้ฟันเราไม่แตก อร่อย เดี๋ยวนะไม่ซูมไม่สุไม่โฟกัส ถ้ามันไม่โฟกัสล่ะ แล้วเราก็มองจอต้องมองเลนส์แล้วพอมองเลนส์แล้วเราจะเห็นไหมนะว่ามันชัดไม่ชัด นี่แล้วกัน สวัสดีครับ เย้วันนี้ก็วันสบายๆวันหยุดพักผ่อนนะครับวันอาทิตย์จ้าก็วันนี้เนี่ยก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเอ๊ะเราสวัสดียังสวัสดีนะสวัสดีอีกทีก็ได้สวัสดีครับงวดนี้9เดือน9พี่โก้ก็เน้นสั่งของกินขนม กระจุกกระจิกที่เขาบอกว่ากำลังฮิตเขาบอกว่าคือแม่ค้าบอกว่ากำลังฮิตเขาเขียนเป็น title นะว่าฮิตมากกำลังฮิต in trend แต่เราก็มันก็เห็นมานานแล้วนะแต่ว่าในเมื่อเขาบอกว่าฮิตเราเชื่อเขาแล้วกันเราก็สั่งมาลองกินดูนะเรามาดูกันครับว่าพี่โก้สั่งอะไรมาบ้างนะจ๊ะอาจจะเห็นจากปกแล้วมั้งว่าพี่โก้สั่งอะไรมาบ้างเดี๋ยวบอกก่อนเลยนะ ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะจ๊ะนี้อร่อยคืออร่อยไม่อร่อยก็คือกินได้ <laughs> โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นนะเด๋อดอกสะเดามากเลยวันนี้แบบตรงนี้มันเป็นแผล โอ้เนี่ยไม่เข้าใจเพิ่งเห็นเมื่อคืนว่าเป็นแผลแล้วเราจะปกเอาผมลงมาปิดดีไหม เป็นน้องแผ่นดินนี่ปะ โอ้ยเมื่อย ขนมที่พี่โก้สั่งมาจาก Shopee นะครับช่วงนี้ก็จะเน้น Shopee นิดนึงเพราะว่าคูปองค่อนข้างเยอะนะก็คือที่เขาบอกว่ากำลังฮิตฮิตมากออเดอร์เยอะออเดอร์ล้นแม่ค้าบอกนะไม่ได้ดูรีวิวใดๆเลยอย่ารอช้าเขาเรียกอะไรนะช็อกโกแลตทรัฟเฟิลนะสตรอเบอรี่ freeze dry เคลือบด้วยช็อคโกแลตรสชาติต่างๆคราวนี้เนี่ยเขามีอยู่2ยี่ห้อไงร้านนี้มี2ยี่ห้อก็จัดเลย2ยี่ห้ออันนี้ครับขนมอีกตัวหนึ่งก็ฮิตเหมือนกันเอ๊ะหรือว่าร้านนี้เขาเขียน title ทุกอันว่าฮิตไม่เป็นไรเราสั่งมาแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องชิมเนาะแล้วก็ที่ฮิตสุดเลยเป็นกระแสในท้องตลาดก็คือผักอบกรอบของแม่อีพิมพ์นะครับก็ไม่ได้ไป F มาจากพิมรี่พายนะครับอันนี้ซื้อจากแม่ค้าใน Shopee เลยราคาต่างกันนิดหน่อยเอ้ยวันนั้นสั่งตอนกี่โมงวันนั้นสั่งตอน เที่ยงคืนเข้าวันที่9เดือน9เรากดสั่งเลยนะเสร็จแล้วก็ส่งวันที่11อันนี้วันที่11มาส่งส่วนขนมอื่นๆอ่ะวันที่10คนละร้านกันตรงนี้ร้านเดียวกันอันนี้อีกหนึ่งร้านนะ เรามาเริ่มกันที่ ผักอบกรอบแม่อีพิมพ์ครับเอ๊ะทำไมมันเป็นผงๆจังเลย เราได้ล็อตที่แบบ อยู่ข้างล่างๆหรือเปล่ามันกดทับมันแตกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้อะเนาะ น่าจะคิดว่าทำไมมันเป็นผงละเอียดจังมันไม่ค่อยเป็นชิ้นเลยเนี่ยครับชิ้นเล็กๆเล็กๆแหละที่พี่โก้บอกเนี่ยประมาณนี้เนี่ยมันค่อนข้างเล็กอะแต่ค่อนข้างเยอะเลยถุงเนี้ยแบบชิ้นเล็กๆอะเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเขาเก็บไม่ดีหรือว่าขนส่งแล้วมันกระแทกมันเลยหักแตกเนาะนี่เหมือนเฟรนช์ฟรายเนาะมันฝรั่งอะ
เขาบอกว่ามีอะไรบ้าง
เขาไม่บอกอะไรเลยหรือเขาบอกอะไรเราไม่ได้อ่านมันคือเฟรนช์ฟรายแหละนี่แต่ไม่ได้เอาไปทอดเอาไปอบ อร่อยเลย
มีรสชาติไหน
มี เค็มๆหอมๆหน้าซองบอกว่า ผักอบกรอบตามแม่อีพิมพ์อร่อยเด็ดกินดีมีประโยชน์ผักแท้ 100% แล้วก็น้ำหนักครึ่งกิโลครับ500 กรัมจำไม่ได้ไงว่าราคาสุดท้ายร้านนี้เราจ่ายไปเท่าไหร่ก็จ่ายไป300 กว่าบาทตัวต่อไปดีกว่านี้ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ หวานหวานก็ถั่วฝักยาวนะออกหวานหวานนิดนึงมันมีผงปรุงรสไหมอ่ะเริ่มสงสัยไอ้บิดรส ใช่ไหม โอ้แข็ง มีความหอมผักแข็งๆหน่อยขอบๆมันจะแข็งแต่ก็มีความอร่อยติดหวานนิดนึงอะไรต่อดี กระเจี๊ยบเหรอ เยอะใหญ่มากอ่ะ มันกรอบได้ใจมาก กรอบดีอร่อย กระเจี๊ยบอร่อยนะแต่ว่า ใครที่ไม่ชอบความกระเจี๊ยบที่มันมีเมือกเมือกอ่ะ มันก็ยังมีอยู่นะ มันรู้มันลื่นๆหนืดๆในเพดานลิ้นอ่ะ ก็ได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มาลองชิ้นนี้ครับพุทราแห้งซึ่งเขาบอกเขาว่าแข็งมากกำลังมองมันแล้วก็ทำใจแป๊บหนึ่งว่าจะกัดมุมไหนให้ฟันเราไม่แตก ก็อยู่ อร่อยแข็งประมาณนี้ได้อยู่ ไม่แข็งมากเกินไป สำหรับเม็ดนี้นะเม็ดอื่นไม่รู้เพราะว่าพี่โก้เป็นคนชอบกินพุทรา มากพุทราแห้งเนี่ยชอบกินตั้งแต่เด็กๆเลย คืออย่างนั้นเนี่ย ฟักทองเคี้ยวไปด้วยกินไปด้วยขออภัยครับ เป็นมะม่วงหิมพานต์ หมดแล้วหรอมีกี่อย่างกระเจี๊ยบถั่วฝักยาวฟักทองมันฝรั่ง เม็ดมะม่วงอ้อ บิดรูทแล้วก็อันนู้นเห็ดหอมไงนี่เห็ดหอม เฮ้ยดอกเล็กอันนี้เห็ดหอมดอกใหญ่ ค่อยกัด โอเค หอม กรอบกรอบกรอบไทยอร่อย หมดแล้วทุกอย่างภาพรวมตอนนี้นะพี่โก้ว่า อร่อย กินได้เรื่อยๆไม่แข็งเกินไป หรือดวงเราดีว่า หยิบชิ้นไม่แข็งไม่กรอบไม่แตกไม่ฟันแตกบิดลงบิดรูก็อร่อยอยู่ นี่บิดรูชิ้นใหญ่ แข็ง เจอแล้ว โอ้ฟันแตกแล้วก่อนแก่แล้ว คราวนี้เรามาลอง อันถัดไปดีกว่า ตุ๊บตับครับ ขนมตุ๊บตับรสถั่วต่างๆมีอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์พิสตาชิโอ เขาบอกขนมมาเล นะขนมมาเลแต่ว่าผลิตที่จีนแล้วก็ขายที่ปัตตานีนราธิวาส มีความซับซ้อนนะอันนี้มีอย.ไหมมีอย.แล้วด้วยนะหน้าซองเขียนว่า Nut Crisp แต่ มีเอียงๆอยู่ตรงนี้นิดนึง เขียนว่าภาพอัลมอนด์เม็ดมะม่วงพิสตาชิโอสื่อถึงกลิ่นรสเท่านั้น ก็ห่อนี้พี่โก้จำราคาไม่ได้นะครับก็ขออภัยด้วยละกันอัลมอนด์สีแดง พิสตาชิโอสีม่วงชมพูเนี่ยแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับสีทองอลังชางนะจะมาชิมกันดีกว่าเนาะเริ่มที่ basic ไหมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ตุ๊บตับบ้านเรานี่ก็ปกติจะเป็นถั่วลิสงแกะไม่ออก ได้ละได้หมดตุ๊บตับรสเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับนี่เห็นไหมเนี่ย ก็คือห่อสีทองเนี่ย กัดละ ตุ๊บตับ ล้วนๆ หวานมาก มาข้างในมันก็จะเป็นแบบผงตุ๊บตับเลยอ่ะมันตุ๊บตับแบบเป็นผงเนาะแล้วอาจเป็นก้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นชิ้นๆอะไรอยู่ข้างในนะ คงผสมไปอยู่ในสูตรแล้วหรือไม่ก็ใส่แค่กลิ่น เขาเขียนไว้ว่าเนี่ยสื่อถึงกลิ่นและรสเท่านั้น ไม่ได้บอกว่ามีมาต่อกันที่ชิ้นที่2ครับเนี่ยเดี๋ยวแกะก่อนโอ้โหเหมือนกันเลยฮะ นี่อันนี้อัลมอนด์ครับตุ๊บตับอัลมอนด์ไม่ได้ต่างจากอันแรกเลยไม่ได้ต่างจากอันแรกเลย <laughs> เหมือนกันเป๊ะ หวานแล้วหวานไม่ต่างกันเลยแยกไม่ออกเอามาตรงไหนอ่ะ นี่พิทาชิโอห่อสีชมพู เหมือนกันเลยอ่ะกับสองอันก่อนหน้า มีแล้ว อมไปสักพักเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นถั่วพิสตาชิโอ โฟกัสติดจ้ะ โฟกัสแล้วโฟกัสนี่เห็นไหมมันมา สรุปแล้วคือ3รสชาติอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์พิสตาชิโอเนี่ยก็เหมือนตามห่อเขาเขียนนะครับว่า ภาพอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์พิสตาชิโอสื่อถึงกลิ่นและรสเท่านั้น ไม่ได้มีถั่วทั้ง3นี้อยู่เป็นเม็ดๆในแต่ละชิ้นใดๆนะครับมันมีความรู้สึกว่ามันหวานเกินไปสำหรับพี่โก้กับการกินขนมตุ๊บตับซึ่งปกตินะตุ๊บตับไทยมันก็จะแบบ หอมๆนวลๆมีความหวานน้อยๆใช่ไหมอร่อยไหมอร่อย ลองกันได้ไหมลองกันได้ครับอันนี้ไม่เสียหายแต่อาจจะกินกับน้ำชา ชาร้อน อะไรต่างๆนานาหรือกาแฟอะไรก็ได้นะครับอันนี้อาจจะอร่อย มาที่ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลครับก็พี่โก้เอามา2ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งมี3อีกยี่ห้อหนึ่งมี4อาจจะเป็นที่ ร้านค้าเอามาไม่ครบหรือของมันหมด ก็เดี๋ยวพี่โก้จะแกะเป็นคู่ๆนะครับก็คือรสชาติมัทฉะชาเขียวก็จะแกะมัทฉะชาเขียวจะได้เปรียบเทียบกันได้เนาะ นับเลยไง2 4 6 8 1ซองมี8เม็ดครับผมซองหนึ่งเนี่ย42บาทบ้าง46บาทบ้างแล้วแต่รสชาติครับหรือแล้วแต่ยี่ห้อประมาณนี้แหละอีกยี่ห้อหนึ่งเลยแกะไปพร้อมกันนะ นับเม็ดก่อน2 4 6 7อันนี้7เม็ดอาจจะเนื่องจากการขนส่งเนาะ มันก็จะละลายไปนิดนึงส่วนอันเนี้ย ก็ละลายบ้างแต่ก็ไม่ได้ย้วยมาก อันนี้ของยี่ห้อนี้นะนี่ก็จะมีความละลายตัวของช็อคโกแลตที่เคลือบนิดนึงส่วนยี่ห้อนี้ ก็ละลายบ้างเล็กน้อยไม่เยอะช็อคโกแลตก็ยังถือว่า ตอนนี้ชิมยี่ห้อผิดอันชิมยี่ห้อนี้ก่อนครับ ก่อนแล้วก็จะประมาณนี้หวานตามแบบฉบับของ ช็อคโกแลตนมกลิ่นนั่นกลิ่นนี่อันนี้คือกลิ่นมัทฉะสตรอเบอรี่อันนี้หวานเปรี้ยวมีอมเปรี้ยวนิดๆแต่มันก็อร่อยนะถือว่าสตรอเบอรี่ freeze dry ตัวนี้เป็นช็อคโกแลตเป็นสตรอเบอรี่ที่อร่อยอยู่ปกติแล้วจะไม่ค่อยกินหวานไงแต่ว่า ก็เข้าใจว่าช็อกโกแลตมันก็ต้องเป็นขนมหวานมาต่อกันที่ยี่ห้อ นี้ ซึ่งละลายไปหมดแล้วถ้าแบบ เป็นไอเนี้ยกะละแม กะละแมที่แบบม้วนสามเหลี่ยมอ่ะเนี่ย นะ ยี่ห้อนี้ละลายนะจ๊ะ ฉะนั้นก็คือยี่ห้อนี้ช็อกโกแลตน่าจะเหลวได้ง่ายกว่า แต่สตรอเบอรี่เต็มกว่านะ ค่อนข้างตรงปกเลยอ่ะหรือเมื่อกี้แล้วกัดคนละมุมรสชาติยี่ห้อนี้มัทฉะหวานน้อยกว่าอันนี้ หวานน้อยกว่าตัวนี้นะครับมาต่อกันที่รสชาติช็อกโกแลตนะครับโกโก้ช็อกโกแลต แกะ แล้วก็ดูสภาพ2 4 6 8แปลว่าโอเคค่าเฉลี่ยคือ8เม็ด อ๋อเดี๋ยว2 4 6อันนี้เหลือ6เม็ดมันมี6เม็ดอ่ะเมื่อกี้7อันนี้6มันน่าจะหนักขึ้นมั้งเพราะเขาก็เป็นห่อ60กรัมอ่ะ อันนี้ครับอันนี้ของอันนี้นะนี่กลมสวยแล้วก็อันนี้ก็คือกลมสวยเหมือนกัน ไม่เหมือนชาเขียวเมื่อกี้ที่แบบละลายยอมใจละลายตายไปเลยกลมเหมือนในเนี้ยขนมโดเรมอนสมัยเด็กๆของยุค90น่ะกลมๆพองๆอ่ะนี่อิงตามยี่ห้อเลยนะนี่ยี่ห้อเขาวางอยู่นะไม่ผิดนะ ปึ๊บอันนี้ของยี่ห้อนู้นอันนี้ของอีกยี่ห้อหนึ่งกัดจ้ะ แต่สตรอเบอรี่อร่อยจริงๆยี่ห้อนี้ มันมีความเปรี้ยวๆ อันนี้ลูกใหญ่มาก ความต่าง โฟกัสสิ นะ อันนี้อร่อย อร่อย พี่ก็ให้อันนี้ชนะนะเพราะว่าสตรอเบอรี่ลูกเขาใหญ่มีความฟูนุ่มกรอบของสตรอเบอรี่มีความหนึบบางจุดมันจะมีความหนึบๆของสตรอเบอรี่อยู่นิดๆนะแล้วก็เปรี้ยวอร่อยดีตัดกับตัวช็อคโกแลตที่มันไม่หวานเกินไปนะ ส่วนมัทฉะ ก็อันนี้ก็ชนะอยู่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยช็อคโกแลต มันละลายตัวไปหน่อยอาจจะเป็นแค่ซองนี้นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมาต่อกันที่รสชาติต่อไปเป็น white chocolate ก็มีทั้งสองยี่ห้อเหมือนกันนะเขาผลิตพร้อมกันเลยอะ จริงเหรอเชื่อก็ได้2 4 6 7อันนี้7เม็ดช็อคโกแลตทำไมเหลือ6ล่ะมาต่ออันนี้2 4 6 8พี่โก้ชอบอย่างหนึ่งว่าขนมของต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะของ แยกแพ็คเดี่ยวมาในแต่ละชิ้น สีต่างกันนะอันนี้ของยี่ห้อนี้ นะครับอันนี้ของยี่ห้อนี้ อันนี้ก็ของยี่ห้อนี้หรือถือยังไงดีถืออย่างนี้นี่ ยี่ห้อแยกซ้ายขวาเลยนะ อันนี้ก่อนเลย สตรอเบอรี่เปรี้ยวดีจังเลย ยี่ห้อนี้สตรอเบอรี่เปรี้ยวติดเปรี้ยว มาเปรียบเทียบนะ อันนี้สูสีกัน ในขนาดของสตรอเบอรี่ freeze dry นะครับแต่รสชาติอ่ะ ยี่ห้อด้านนี้อร่อยกว่ามาที่รสชาติสุดท้ายยี่ห้อตัวนี้เขามีรสสตรอเบอรี่เคลือบสตรอเบอรี่นะ ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งไม่มีนะครับไม่มีให้เราเลือกก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าไม่ได้เอาเข้ามาหรือว่าของหมดนะครับ หรือพี่ก็หาไม่ดีก็ไม่รู้ว่า เรามาชิมยี่ห้อนี้ดีกว่า นี่รสสตรอเบอรี่นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อนี้นะ นี่ อร่อย ถือคือ ที่เขาเคลือบอยู่ด้านนอกอ่ะอันนี้ใช้ว่าเคลือบนะมันมีความเปรี้ยวๆของเหมือนผงสตรอเบอรี่อ่ะ มันมีเปรี้ยวๆหอมๆดีสตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่อยู่เต็มเม็ดเลย เทียบกับ white choc เนาะ ทั้งหมดอ่ะ6ห่อที่ผ่านมามันจะติด หวานหวานมากหวานน้อยต่างกันที่ยี่ห้อใช่ไหมแล้วก็จะมีความเปรี้ยวๆหอมๆของสตรอเบอรี่ข้างในแต่อันนี้มันต่างที่ว่ามันมีผงสตรอเบอรี่อยู่ด้านนอก แล้วก็จะแบบแตะปุ๊บเปรี้ยวนิดนึงก่อนเปรี้ยวนำแล้วก็มีความหอมหวานนะก็พอเรากัด white chocolate เข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายว่ามันไม่หวานเกินไปแล้วก็มาแบบเจอฟูๆกรอบๆนิดๆของสตรอเบอรี่ freeze dry ที่แบบอร่อย อันนี้ดี ขอสรุปนิดนึงยี่ห้อเนี้ยหน้าแบบเนี้ย กับอันเนี้ย สำหรับพี่โก้ยี่ห้อเนี้ยอร่อยกว่านะทั้งในเรื่องของความหวานเนี่ยมันสเกลต่ำกว่าอันนี้แล้วก็ความฟูความเม็ดใหญ่ของสตรอเบอรี่ก็มากกว่าแล้วก็มีความรสชาติหลากหลายกว่าแต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยถ้าใครชอบหวานก็สั่งยี่ห้อนี้ถ้าใครชอบหวานน้อยหน่อยก็ยี่ห้อนี้นะครับในราคาที่ ไม่ค่อยหนีกัน42 บาท46 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะไปหาผักอบกรอบยี่ห้ออื่นๆมาลองชิมอีกแล้วรู้สึกว่ามันเป็นขนมที่โอเคดีนะถ้าใครได้ลองชิมได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรืออยากจะให้พี่โก้ลองหาขนมอะไรมาลองชิมก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่แบบ ดูแล้วอยากลองนะครับก็ลิงก์ขนมต่างๆพี่โก้ก็วางไว้ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ก็เอาร้านที่พี่โก้สั่งละกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะรู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายแบตจะหมดแล้วต้องรีบหน่อยบ๊ายบายนะจ๊ะ